สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมมาทำดินปลูกนะครับผสมดินปลูกที่มีคุณภาพสูงนะครับสามารถเพาะต้นกล้าได้ดีและก็งอกง่ายท่านผู้ชมและเก็บไว้นำไปปลูกพืชผักได้อย่างสวยงามท่านผู้ชมสูตรนี้ท่านผู้ชมทุกท่านทำตามได้เลยนะครับ มาทำกันเลยนะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับมีขุยมะพร้าว มีดินร่วนนะครับปุ๋ยหมัก มูลไข่มูลไก่ไข่นะครับขออภัยนะครับ แล้วก็ทรายนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็น้ำนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับทุกอย่างต้องร่อนนะครับ นี่คือขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็ร่อนให้เหลือแต่ขุยนะครับ จดกากใยออกนะครับแช่ไว้ สองสาม คืนนะครับ ต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันท่านผู้ชมเพื่อให้สารที่อยู่ในขุยมะพร้าวออกนะครับเขามีสารสามารถ ทำให้พืชไม่งอกนะครับ เราจึง ไปแช่ไว้นะครับให้สารต่างๆออกก่อนนะครับสารชนิดนี้ไม่ดีสำหรับพืชนะครับ เราเสร็จแล้วแบบนี้เราก็นำมา คลุกเคล้าเข้ากันได้นะครับ นะครับเนี่ยเป็นปุ๋ยหมักนะครับ มูลไก่มูลไก่ไข่ท่านผู้ชม <laughs> นะครับเนี่ยทรายนะครับ อย่าใส่เยอะนะครับไม่ถึงครึ่งนะครับ ท่านผู้ชมทรายก็ประมาณครึ่งนะครับ มูลมูลไก่ไข่นี่ไม่ถึงครึ่งนะครับท่านผู้ชมนะ มูลไก่มูลไก่นะครับไข่ ไม่ถึงครึ่งนอกนั้น หนึ่งนะครับ ใช้หนึ่งกระป๋องนะครับ ขุยมะพร้าวที่แช่น้ำก็หนึ่งนะครับ หน้าดินร่วนนะครับก็หนึ่งเหมือนกันท่านผู้ชมต้องร่อนท่านผู้ชม ร่อนให้ละเอียดนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อจะได้เพาะปลูก ได้ง่ายงอกได้ง่ายนะครับต้นพืชของเรามีความอ่อนนุ่ม ต้นพืชก็ สามารถที่จะชอนชัยขึ้นมาได้ง่ายมากนะครับ เวลาเขางอกนะครับ ปุ๋ยหมักก็เช่นกันนะครับก็ร่อนเหมือนกันนะครับ เวลาร่อนแล้วอ่อนนุ่มเลยนะครับ ลองดูนะครับ สูตรนี้ท่านผู้ชมสามารถทำได้ทุกท่านนะครับ นะครับ ก็เสร็จแล้วแบบนี้ อ่อนนุ่มเลยนะครับ รับรองว่าไปปลูกนะครับ ทุกอย่างงามเลยนะครับ สามารถนำไปปลูกพืชผักไปเพาะต้นกล้าได้ดีนะครับ เก็บไว้ ก็ร่อนอีกนะครับ แล้วก็ทรายให้ละเอียดนะครับ ประมาณครึ่งนะครับ ทรายก็ร่อนง่ายนะครับ ทรายก็เพื่อจะ ให้มีความเย็น นะครับ แล้วก็คลุกเคล้า นะครับคลุกเคล้าเข้ากันเลยนะครับ คลุกเคล้าเข้ากันเลยก็ต่อมาก็เตรียมน้ำ นะครับ เตรียมน้ำแล้วก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเติม ตามด้วยนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเลย ประมาณครึ่งนะครับ หรือใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ สูตรนี้ก็นำไปเพาะต้นกล้าได้เลยนะครับ เทรดราดเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็คลุกเคล้าเข้ากัน อย่าให้แฉะมากนะครับ นะ แบบนี้เลยนะครับ อย่าให้แฉะมาก ท่านผู้ชมครับ เราทำเสร็จนะครับ เราก็สามารถเพาะปลูกได้เลยนะครับ ท่านผู้ชม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับ ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ทำคลิป ที่ให้ผู้ชมได้รับชมครั้งต่อๆไปนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัย สวัสดีครับ